กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Donut นะครับ อ่ะ วันนี้นะผมว่าจะ ผม ว่า ผมก็เกิดมาผมก็ตายนะครับเลย
แต่
ว้าว มัน เอามันให้ได้ ก็คือตอนนี้ผมไม่ตาย ครับ ใช่ ใช่ใช่ผมตุยเย่ตากาเบ้นะครับ พี่เนี่ยเป็นไงอ่ะทุกคนครับดูดิอิทธิฤทธิ์ของพี่ผมมันเก่งขนาดไหนทุกคน
Double kill.
ก็คนเดิมนะครับ มามาจากช่อง มาจาก มาจากช่อง TikTok นะครับ ช่องนี้ TikTok ชื่อดังนะครับ หอมแดง หอมแดงจัด
ก็
จัดให้
หอมแดง
มาดิชุบหมดพร้อม
ครับ
อะไรนะพี่
บวก
หอมแดงจัดให้
ใช่ หอมแดงจัดให้ ใช่ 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 ก็ตายด้วย <laughs> เอ้ากล้าเมียกูกล้าเมียกู
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
กล้าเมียกูกล้าเมียกู ฆ่าเมียกู
กล้า ไหม
<laughs> ก็คือตอนนี้แบตผมจะหมดนะ ผมอาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะเปลี่ยนไปเล่น Roblox ตอนนี้ก็แบบน่าจะใกล้ตาสุดท้ายแล้ว มา มาแล้วทุกคน
ไอตัวไอไอตัวซ้ำศพมันโดน skill ใบแล้วมันก็จะโดนฆ่าตายไปเมื่อกี้
ฮ่าพี่พี่พี่ไอตัวที่ซ้ำศพเมื่อกี้มันอาจจะคิดว่าฆ่าเมียกูฆ่าเมียกู นี่หรือเปล่า
เออ มึงฆ่าเมียกูได้
คลิปนี้อาจจะสั้นๆไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าแบตใกล้หมดละ
แปดเท่าไหร่
แบต
พร้อมโดดดูหน่อยเมืองไหนใครลง
แบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวพอแบตผมใกล้หมดผมจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ผมผมจะโทรหาคนนี้นะครับ แล้วก็เราจะไปเล่น Roblox กันใช่ไหม แอะ จะไปเล่น Roblox เราจะเล่นแบบอะไรครับคุณโฟก
แล้ว
เล่นอะไรดีวันนี้
สิบครับ แล้วพี่ติดต่อห้าสิบต่อ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สิบสองจะเป็นเก้าเหรอ เล่นอะไรอ่ะวันเนี้ย ค่ะพี่
มันมีแมปต่อสู้กันอยู่เดี๋ยวพี่หาให้
โอเค พี่พี่พี่แล้วไอ้วันวันพีซเวอร์ชันกาวอ่ะวันพีซเวอร์ชันกาวอ่ะพี่เคยพี่เคยพี่เคยเล่นกับผมอ่ะ ในรหัส อาร์ ไอ พี อะไรเนี่ยแหละ
อืม
เออ นั่นแหละ
อยากเล่นเหรอ
เออผมอยากเล่นมากเลยนะผมไม่ได้เล่นอ่ะผมไม่ได้เล่นไอ้แบบนั้นกับพี่มาแบบ สองสามเดือนแล้วอ่ะ
อ๋อรหัส
สิ
รหัสนั้นเมล รหัสนั้นเมลพี่หายอ่ะพี่เลยเล่นไม่ได้
มีศัตรูอยู่ใกล้
เมลหาย
ใช่
ก็เสียใจด้วย
เชื่อมต่อมันพังอ่ะ
ไม่ขอโทษหัว หัวแตก มันกระโดดลงมาผม ผมกำลังเกตูด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนะครับอย่าคิดลึกนะครับอย่าทำอย่าพูดแบบนี้นะครับทุกคนอย่าพูดแบบนี้เออ
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
เมื่อเมื่อว่าถ้าผมพูดไม่เพราะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม พอดีแบบผมผมเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดเพราะสักเท่าไหร่นะ
ผู้ผู้ไอผู้ติดตามเท่าไหร่
ผู้ติดตามเอ่อ ผู้ติดตาม สี่ มีแค่สี่ผู้ติดตามอ่ะโอ้ผมไม่รู้ว่าผมจะไลฟ์ยังไงอ่ะผมไลฟ์ไม่ได้เลย ขนาดลงคลิปลงคลิปที่ผมอัดอ่ะผมยังลงไม่ได้
ไป
เออขอโทษครับขอโทษ
นั่งดูยาวๆนะ
เออขอเก็บของก่อนได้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  เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะแอคเลยเป็นผมแอคนะผมแอคผมแอคใส่มันเพราะว่ามันกดหน้าตาเฉยใส่ผมนะ กลัวนะครับทุกคนผมกลัว ผมกลัวมันจะมีตัวมาหลอยหลังผมนะครับผมก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะครับ เอ๊ะ ผมแล้วจำควรไม่เพราะตนกินกาย
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเลยถ้ามีสปอนเซอร์เข้าผมจะได้มียอดรายได้ซะหน่อย ผมจะเก็บเงินเก็บเงินทำอะไรอ่ะ <laughs> เก็บเก็บเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ไลฟ์สด TikTok ไง
ไลฟ์สด TikTok เฮ้ยไลฟ์สด TikTok ได้นะแต่ ผม เล่นในคอม
ก็รายได้
ผม
ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ไง
ฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์กับคอมได้ด้วยเหรอ พี่สอนสอนสอนผมหน่อยได้ปะ
อยากได้เงินซื้อ item
เองใช้รุ่นอะไรพี่ใช้ Oppo
อ๋อ ผมใช้ ผมใช้ vivo vivo พี่ vivo
ก็ไปดูใน YouTube ดิ อ่า สอน โทรศัพท์เชื่อมคอมพิวเตอร์ขึ้นอะไรแบบง่าย
อืม โอเค
ๆแต่ แต่ถ้าอยากเปิดกล้องมันก็เปิด
ผมไม่เปิดดอกกล้องอ่ะผมอาย ผมอายผมขอลดน้ำหนักก่อนเดี๋ยวเขาจะบอกกูอ้วนอีก
ถึงเขาจะว่ายังไงก็ช่างเถอะ เขาจะว่ายังไงก็ช่างเถอะ
ผมต่อต้านได้นะผมต่อต้านได้ผมมีสิทธิ์ผมมีสิทธิ์นะผมมีสิทธิ์จาก
เออ
YouTube <laughs> ผมใช้กฎผมใช้กฎหมายป้องกันตัว <laughs> ไม่ใช่ คลิปนี้คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะประมาณสิบสองนาทีอ่ะเออสิบสองนาทีก็ถือว่าสั้นแล้วนะเออเนี่ย
นี่เป็นเกม ดูนะ ดูนะ
ฮะ
ถ้าตอนนี้บวก
อะไรนะ
ห้าสิบ ห้าสิบสี่สิบแปด ห้าสิบถึงสี่สิบแปดเนี่ย พี่จะไปเล่นไหมพี่จะ
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
อะไรนะ
พี่จะไปเล่น Roblox กับเองถ้าถึงห้าสิบ
เจ็บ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 โคตรเลยเจ็บโคตรเลย แป๊บนึงนะ ย้ายมาตรงนี้ สาม
ไงอ่ะ
กินข้าว เจ็บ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  แตกแตก
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
มันอยู่บนบ้านเหรอ
Triple kill.
เฮ้ยอยู่ข้างบนมันอยู่บนบ้านพี่ช้าเลยช้าเลย เอ้า สวยสวยสวย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เดี๋ยวผมว่าจะโพสต์ละ จบตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ละแบตผมใกล้จะหมดละ
ก็จะไปก็ก็จะกลายเป็นเกย์แล้ว
ถามพี่พูดว่าอะไรนะ พี่พูดว่าอะไรนะพี่
ใกล้
ที่กระโดโก
ใกล้แบบจะหมดแล้วใกล้แบบ
ชะม้อยคายคุกกับชะมุกคายต้อย
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
อาจจะกวนๆชอบแกล้งผู้คน ไปดุนระบายระบายระบายไม่มอตาไตเป็นลนเบียเฮ้
แล้วนะ คนอาจจะชอบเกย์แค่ไหนนะครับทุกคน
ทุกคนนะครับทุกคนอาจจะปวดหูหน่อยนะคะเพราะว่าเอ่อหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ผมนั้นจะร้องเพลงอย่างเดียวนะครับผมจะร้องเพลง
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
ไม่ไม่ใช่ร้องเพลงอย่างเดียวผมจะมีพูดบ้างนะ เตอเตอเดอเตอเดอ
ตาตุ่มตวงตาตุ่มตวง
เออพี่ชายผมเขาจะเลื้อมแบบนี้นะครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยนะทุกคน ตาตุงจวงตาตุงจวงหน้าเมียน
อันนี้นะน้ำนะ
คณะว่าสายตานี่มันน่ารักก็ไม่ได้มาไปฉันนี่มันรักก็ไม่ง่ายเป็นประสบการณ์ที่เหนื่อยในใจไม่ใช่เพลงในกระวนในกระวายหัวใจวุ่นวายแต่ ถ้าฉันไม่มีข้อแม้ ไม่จะเป็นแฟน เอ้ยไปเลยอ้าย แอม ผมลืมบอกไปว่าจะมีพูดบ้างนะครับ สิกโดโกครับ
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
ปสับแพ้ปฏิปัสสมอนนี่ลงในน้ำมึงไว้จาหน้าซองโสมเอเชอร์ลุดผ่านหน้ามองเพลงไล่กันมาวิญญานั่งลอยเดินเดินลงมาคือจะไม่โม้มีตาชุนตามองไม่ก็จะจิ้นเธอชนมา เราจะสัญญาว่าจะเริ่มมาดังเราจะลงดังว่าจะมองให้เธอต้องคิดให้ดูกันให้เธอก้อนตอนตอนที่น้ำตาคนเดินคนเดินลงไปกำลังใจเราถึงจุดที่ชอบ ที่มันขึ้นไปแล้วต้องเจอคนเดียว แล้วก็สู้มันทุกอย่างออก อือหือ
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
คุณบางนะ นี่แม่คิว โอ้ยยังใจดี ใจดี วันดี ช่วยผมด้วยพี่โฟกลงมาช่วยก่อน ปีเตอร์ปาร์เกอร์โอ้ย
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
เจอกันมาเจอมาจะถึงแล้วจะเป็นเดี๋ยวแย่บัสกับเบลอ
ยิงมึงแน่กลางอากาศ
ยิงมันยิงมันอ้าวยิงมันยิงไม่โดน พี่กูดำมาเลยพี่พี่กระโดดลงไปตายเลยแบตผมจะหมดแล้ว
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
เออผมจะหมดแล้วเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายต่อ
จ้า
พี่ ไม่นะ <laughs> เป็นไงครับ
อ้าว
พอพอจะตายเอ้ยอย่าบูทมาเยอะดิเงียบเงียบ คือรันดีตรี เออ ไปช่วย โอเคขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
โดน